ต่อไปนะคะเป็นข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกนะคะจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวคุณครูจะบอก หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะนี่ข้อนี้ให้หารากที่สามของสองร้อยสิบหกนะคะหารด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าทุกคน อ่ะก็เหมือนเดิมเราก็หารากที่สามเนาะเขียนสัญลักษณ์ออกมาก่อนมาแบบนี้ทีนี้เราก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบ เพื่อจะหาทั้งเศษและก็ส่วนเลยนะคะหาทั้งเศษและก็ส่วนเลย นี่ นะคะก็ครูขอเขียนไว้แบบนี้ก่อนเลยนะคะทีนี้เศษของเราตรงนี้ก็คือสองร้อยสิบหกเนาะอ่ะ ครูจะหาสองร้อยสิบหกก่อน อ่ะครูจะหาสองร้อยสิบหกก่อนนะคะก็มาลองทดดูนะทีนี้มาลองทดดู สองร้อยสิบหกนะคะเป็นเลขคู่เนาะสองหารได้สอง หนึ่งเป็นสองนะคะสอง ศูนย์เป็นศูนย์ทดหนึ่งนะคะก็สอง แปด สิบหก ต่อไปแม่สองอีกสอง ห้าเป็นสิบนะคะสอง สี่เป็นแปด แม่สองได้อีกสอง สองเป็นสี่นะคะทดหนึ่งเป็นห้า แล้วก็สอง เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดแม่สองไม่ได้แล้วก็เป็นแม่สามนะคะสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม สามเป็นสาม สาม สามเป็นเก้านะคะทีนี้จะเห็นว่าสองร้อยสิบหกเนี่ยมันเกิดจากการคูณกันของสอง สามตัวและก็สาม สามตัว เราก็มาเขียนเลยค่ะ นี่แล้วก็สาม สามตัวแบบนี้ โอเคนะทีนี้ต่อไปเศษของเรานะคะก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าอ่ะก็ลองทดดูนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นี่ ก็เอาแม่สามดูนะคะเพราะแม่สองไม่น่าจะได้ อ่ะสาม สองเป็นหกทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะสาม สี่ สิบสอง สาม สาม เก้า ต่อไปแม่สามอีกสาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หนึ่งเป็นสามแม่สามอีกค่ะสาม สองเป็นหกทดสองเป็นแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดค่ะ อ่ะใกล้ละสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ละสาม สามเป็นสามจะเห็นว่านะคะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะคะมันคือสามคูณกัน หกตัวเลยอ่ะก็คูณกันค่ะมาเขียนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะทีนี้อ่ามาถอนรากดูรากที่สามดูเศษก่อนนะคะสองซ้ำกันสามตัวดึงออกมาตัวเดียว คูณกับสามซ้ำกันสามตัวดึงออกมาตัวเดียวนะคะทีนี้อ่ะมาดูส่วนซิ อ่าส่วนนะคะสามซ้ำกันสามตัวดึงออกมาตัวเดียวคูณกับสามซ้ำกันสามตัวดึงออกมาแค่ตัวเดียวนะคะพอคูณเสร็จสับแล้วเราจะได้เท่ากับหกส่วนเก้าค่ะที่มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะจะเห็นว่าการเขียนรากที่สามของสองร้อยสิบหกหารด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยเราจะไม่เขียนหกส่วนเก้านะคะให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำคือถ้าลองเอาสามเป็นตาแล้วมันคือสองส่วนสามเนาะ เพราะว่าถ้าสองส่วนสามมันยกกำลังสามแล้วมันจะเท่ากับแปดส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะโอเคนะดังนั้นห้ามตัดทอนนะคะห้ามตัดทอนก็ตอบแบบนี้เลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่หกผ่านไปต่อไปนะคะไปดูข้อที่เจ็ดได้เลยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะนี่สิบแปดส่วนด้วยห้าสิบนะคะรากที่สาม ของสิบแปดส่วนด้วยห้าสิบนะคะถ้าเราลองแยกตัวประกอบดูแล้วทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยอย่างเช่นอ่ะทดนะสิบแปดอย่างเงี้ยอ่ะเอาสองก่อนสอง เก้า สิบแปดนะคะแล้วก็สาม สามเป็นสามจะเห็นว่ามันไม่มีตัวไหนเลยนะคะ ที่มันซ้ำกันสามตัว ห้าสิบก็เหมือนกันถ้าลองทำดูอ่ะลองทำดู ห้าสิบนะคะ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สองเงี้ยไม่ไม่มีตัวไหนเลยที่ซ้ำกันได้สามตัวนะคะดังนั้นข้อนี้เราก็ติดเครื่องหมายสัญลักษณ์ไว้เลย นี่ก็คือสิบแปดส่วนด้วยห้าสิบแบบนี้เลย ก็ตอบแล้วนะคะสำหรับข้อที่เจ็ดเนาะต่อไปค่ะไปดูข้อที่แปดได้เลย นี่ข้อที่แปดเป็นทศนิยมค่ะทุกคนข้อที่แปดเป็นทศนิยมเราสามารถทำให้เหมือนกับการหารากที่สองได้นั่นก็คือการทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อนค่ะทุกคนอ่ะก็คือเขียนเลยรากที่สาม ของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะคะคือ เราใส่สัญลักษณ์ไว้เลย ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด จะเท่ากับอะไรเอ่ย ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม นี่ ถ้าสมมุติว่าเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือแปดส่วนด้วยมันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะสามตำแหน่งนะคะหลังจุดสามตัวก็ หารด้วย หนึ่งพัน แบบนี้ ทีนี้ อ่ะทีนี้เราก็มาทำต่อนะคะนั่นคือ แปดเนี่ย นะคะลองแยกตัวประกอบออกมาแปดมันคือสองคูณกัน สามตัว นะคะและก็หารด้วย หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน ก็คือสิบคูณกัน สามตัวแบบนี้ นะคะทีนี้เราก็มาถอดรากที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ที่เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือแปดส่วน หนึ่งพัน เนาะ นี่จะเห็นว่าสองซ้ำกันสามตัวดึงสองออกมาตัวเดียว และก็ส่วนก็คือสิบซ้ำกันสามตัวดึงออกมาแค่ตัวเดียวค่ะ โจทย์มันเป็นทศนิยมเราต้องตอบเป็นทศนิยมด้วยสองหารด้วยสิบนะคะก็เป็น ศูนย์จุดสอง ดังนั้นข้อนี้ตอบเลยนะคะ ศูนย์จุดสอง ค่ะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่แปดต่อไปค่ะไปดูข้อที่เก้าได้เลยข้อที่เก้านะคะราก ที่สามนะคะของ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทุกคนจะเห็นว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยไม่สามารถที่จะ แยกตัวประกอบได้แล้วนะคะ ถ้าเอามาเขียนก็คือ ห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เนาะ ห้า มันก็สุดแล้วมันเป็นจำนวนเฉพาะก็ไม่มีตัวมาหารมันแล้วนอกจากหนึ่งกับตัวมันเองเนาะ ก็ไม่ได้แล้วดังนั้นเราก็ใส่สัญลักษณ์ไว้เลยนะคะก็คือ นี่ใส่ไว้แบบนี้เลย ศูนย์จุดศูนย์ห้า จบเลยนะคะสำหรับข้อที่เก้าเนาะ ถ้าไม่ได้เราก็ติดเครื่องหมายรูทไว้เลยรูทที่สามต่อไปข้อที่สิบค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเก้า นะคะอ่ะเราลองมาทำดู รากที่สาม ของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเก้า ทุกคน ประมาณนี้คือ ครูขอเขียนไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ ใส่สัญลักษณ์ไว้ก่อนเลย จะได้ไม่ลืมนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ยาวมาก นะคะยาวมากแต่ว่าไม่ยากนะ ไม่ยากไม่ยากทีนี้อ่ะลองเขียนดู เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนฝึกเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนด้วยนะ อ่ะดูนะ ตรงนี้เจ็ดสองเก้าเขียนไว้ก่อนนี่เจ็ดสองเก้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน จะเห็นว่าเป็นกี่ตำแหน่งคะนี่หลังจุดมีกี่ตัวหกตัวมันก็หกตำแหน่งดังนั้นเราก็หารด้วยเขียนหนึ่งไว้ก่อนแล้วก็เติมศูนย์หกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนั่นก็คือการหารด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งล้านนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาแยกตัวประกอบเลยนะคะแยกตัวประกอบเลย ก็ทดก่อนเจ็ดสองเก้านี่ ครูลองเอาแม่สามนะสาม สองเป็นหกทดหนึ่งเป็นเจ็ด สาม สี่ สิบสอง สาม สาม เก้าต่อไปแม่สามอีกสาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หนึ่งเป็นสามค่ะ ต่อไปแม่สามอีกสาม สองเป็นหกทดสองเป็นแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดค่ะแม่สามอีกสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดนะคะสาม สามเป็นสาม จะเห็นว่าเจ็ด สอง เก้าเนี่ยมันคือสามคูณกันเลยหกตัวนะคะ ก็ เอามาเขียนเลย ตึ๊บ แบบนี้ก็คือ สามคูณกันหกตัว หารด้วยนะคะส่วนอันนี้นะคะจะเห็นว่าศูนย์มีทั้งหมดหกตัวเนาะก็สิบคูณกันหกตัวเลยค่ะ นี่ สี่ ห้า หกครบไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ทีนี้เราหน้าที่ของเราก็คือการ ทำหารากที่สามต่อหาตัวที่ซ้ำกันสามตัวเศษก่อนสาม ซ้ำละคูณกับ นี่สาม เสร็จเรียบร้อยต่อไปมาดูที่ส่วนนะคะ สิบนะคะ ซ้ำกันสามตัวดึงออกมา อันนี้ก็ซ้ำกันสามตัวดึงออกมา ก็จะได้เท่ากับเก้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ จะเห็นว่าโจทย์เนี่ยมันถามเป็นทศนิยม ดังนั้นเวลาเราตอบเราต้องทำให้ทศนิยมให้เขาด้วยนะคะ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า นั่นเองสำหรับข้อที่สิบเนาะ โอเคนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ สองจุดสี่ กไก่ในเรื่องของรากที่สาม ข้อหนึ่งใหญ่ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะไปติดตามคลิปถัดไปได้เลยค่ะ